สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ การส่งเสริมอาชีพการเกษตรในถิ่นทุรกันดารนั้นนะครับจำเป็นนะครับว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่มีทั้งความขยันหมั่นเพียรความอดทนและก็ตั้งใจมุ่งมั่นในการที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับอย่างเช่นคุณประทินมณีรัตน์ครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเกษตรตำบลภูฟ้านะครับที่ได้ทุ่มเททั้งความรู้ความสามารถแรงกายและก็แรงใจในการอุทิศตนให้กับการทำงานในถิ่นทุรกันดารมาตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วนะครับแต่ว่าคุณประทินนั้นจะมีวิธีการอย่างไรบ้างวันนี้เราไปรู้จักกับเธอกันครับ คุณประทินมณีรัตน์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเกษตรตำบลภูฟ้าผู้ที่ยืนอยู่เคียงข้างเกษตรกรให้คำแนะนำคำปรึกษาถ่ายทอดความรู้และแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรตลอดเวลาและปัญหาที่คุณประทินพบในอำเภอบ่อเกลือนั่นก็คือคนบ่อเกลือด้อยโอกาสในทุกๆเรื่องทั้งไม่มีความรู้ไม่รู้จักวิธีหาอาชีพเสริมไม่มีรายได้เสริมคุณประทินเป็นผู้ริเริ่มสร้างกลุ่มส่งเสริมอาชีพกลุ่มแรกของอำเภอบ่อเกลือโดยกลุ่มแรกๆที่เขาสร้างก็คือกลุ่มอาชีพและกลุ่มแม่บ้านแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านบ่อหลวงเรียบร้อยแล้วในส่วนของโครงการภูฟ้าพัฒนานั้นคุณประทินได้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้และสนับสนุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตรแก่เกษตรกร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายจาก ห้า หมู่บ้านในตำบลภูฟ้าเป็นผลให้เกษตรกรสามารถผลิตอาหารโปรตีนพืชผักและไม้ผลเพื่อบริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายในชุมชนพร้อมกับเป็นต้นแบบในการขยายผลและจุดนี้ยังเป็นศูนย์รวมจำหน่ายสินค้าของวิสาหกิจอำเภอบ่อเกลือ
ที่ตัวดิฉันเองภาคภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือ พอมีตลาดเยอะรายได้ให้กับสมาชิกก็มีเพิ่มขึ้นทำให้สมาชิกเห็นความสำคัญนะคะก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะผลิตผลิตภัณฑ์อยู่เรื่อยๆก็ทำให้การผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยจะไม่ขาดเลยอะค่ะก็สามารถใครต้องการออเดอร์ก็สามารถติดต่อได้ตลอดโดยเฉพาะโครงการก็ทำให้กลุ่มมีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะคะ
คุณประทินมณีรัตน์นะครับเธอยึดถือคติในการส่งเสริมอาชีพการเกษตรให้กับชุมชนนะครับก็คือไม่มีเราเขาก็ต้องอยู่ได้นะครับเธอจึงเลือกที่จะสอนทั้งวิธีการผลิตและก็วิธีการแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตนเองนะครับจนสามารถเรียกได้ว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ยั่งยืนนะครับและพบกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ